ตามมันหนักตามมา ตึง
บนฐานนะครับนี่คือทีมงานส.พรพิมลนะครับเจ้าของสถิติ505วินะครับในปีที่แล้วนะครับ นะส.พรพิมล
กับเช็คความเรียบร้อยถอยหลังลงจากฐาน
46 46 46
คุยกันนะครับบางท่านก็บอกว่าเลข35
36 36
คุยกันไปอีกกับเลข36
36
ไปมันนะครับ ทวนกันนะครับเรื่องเลขเรื่องตัวเลขทวนกันนะครับ เดี๋ยวพอดีนั่นนี่
36
เบียดมัว ครับ30 50
ส.พรพิมล เชิญไปที่อีกคน
เพื่อนนั่นอยากมอบโชคหมานก็ เป็นกะทิน้องกระทะ
แล้ว
ยังเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิส่งข้าวไปดอก
นี่ คู่ดีก็เป็นตะเบิงที่ลูกพี่ นี่เงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม ด้านบ่กล้อง คำเป็นแก้วอีกหนึ่งมองเด้อท่านเด้อด้านนะครับด้านมีหลายโพดครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ครับสรุปแล้วการเดินทางกลับคอยไป แล้วก็คนเมาจะขับให้คนบ่เมาขับนะครับ จะถูกปัจจัยเยอะ ขอเวลานิดเดียว สูงสูง ลงใกล้ใกล้ ไปแบบ สบายสบาย 3 2 1ไป
อย่าหยุด ลักกี้อย่าหยุด จะหยุดตรงไหนมันลดมือไว้แห้ง ตุเลย แน่นอน ขึ้นได้ก็ต้องว่างหางได้
บ่ต้องห่วงนะครับตาตะกุนนี่บ่ลำดาบ กินเลย
บ่ไหลได้หลาย ส.พรพิมล
เอาละ
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
เอาละลุ่นนะครับ505วิก็ทำมาแล้วนะส.พรพิมลนะครับ
บางทีบ่ได้เข้าร่วมอึ้งไทยเลย ว้ายไปลงทันนี่ทันบ่ายต้องไปแกันแล้วโอ้ยลักกี้เอ้ย
แก่ทาง กับเป็นไฟแก่ทางนะครับเป็นไฟของน้องไฟแก่ทางนะครับ ใช้ ปลายหางเป็นเพียงตัวฟาดเบาๆหางดูดเงินแสนบ้านเลย นะ อายุวันโนสุขัง พลัง
ครับ70ก็ขามแล้วนะครับ
มันก็เหมือนตัว
ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับพอกันมืออื่น
แบ่งมาบ่ล่ะ
390ผ่านไป
ก็ชนะ409ไว้กาผิด
มาจมช่วงล่าง
สิลงก็มาลงสิรับกินนี่ใช่ไหม
คิดว่าบ่แม่นก็แล้วกัน ตามมันหนักก็แล้ว
ตามมา ตึง เวลา 405 ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ